Audio Jungle. Audio Jungle.
สวนนงนุชพัทยากระตุ้นการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทย หลังเปิดเมืองจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่ง ฟรี หนึ่ง สวนนงนุชพัทยานำโดยนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากเปิดเมือง ในพื้นที่เมืองพัทยา โดยเฉพาะซื้อบัตรผ่านประตูหนึ่งท่าน ฟรีหนึ่งท่าน เที่ยวชมสวนนงนุชพัทยา นายกำพลกล่าวว่าทางสวนนงนุชพัทยาได้ปฏิบัติตามนโยบายของการเปิดเมือง ร่วมโครงการพัทยา Move On โดยสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทย ตลอดระยะเวลาการจัดโปรโมชั่น สอง เดือนที่ผ่านมานั้น ได้รับความสนใจจากคนไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกสวนนงนุชพัทยาจึงจัดโปรโมชั่นเฉพาะซื้อบัตรผ่านประตู หนึ่ง ท่าน ฟรี หนึ่ง ท่าน สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย ตามโครงการไทยเที่ยวไทย ที่เข้ามาเยี่ยมชมใหม่ที่มีผลการออกแบบเพิ่มเติม อาทิเช่น สวนลอยฟ้า สวนกระถาง สวนตะบองเพชร หุบเขาไดโนเสาร์ ผลไม้ด่าง เนอร์เซอรี่พันไม้ต่างๆ และสร้างไดโนเสาร์เพิ่มเติมกว่า หกสิบ ชนิด หรือเรียกได้ว่าเป็นสวนนงนุชใหม่บนพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาเริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพร้อมในการให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว และปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ตามมาตรฐาน เอส เอช เอ Plus และ Safe Travel ที่ได้มีการรองรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Audio Jungle. Audio Jungle.